ตกลงเรามากินร้านนี้นะคะทุกคน คืออุ่นมาก เออโอ ร้านสวยมาก ค่ะ แบบมองผ่านทุกครั้งเลยเนาะ มองผ่านไม่เคยสนใจอะพอเข้ามาสวยจ้า ทุกคนร้านอาหาร อะไรนะ
Cendrier, ชิบุรี รถไฟ
คือดีมากเหมือนรถไฟเลยร้านอาหารอะ เลิศเนาะ คือร้านอาหารแบบรถไฟนะคะทุกคน เราเดินผ่านหลายรอบเราไม่เคยแบบสนใจอะ
On en mangera deux. Et après, Victoria. Avec deux verres de Beaujolais.
หนวดออกแล้ว สวัสดีค่ะ มานั่งกินอาหารแบบบรรยากาศเหมือนนั่งในรถไฟเลยจ้ะทุกคน คือเดินผ่านหลายรอบไม่เคยสนใจอะเนาะ คือเข้ามาแล้วแบบสวยเลิศอลังการงานสร้าง ที่นั่งก็ดีนะคะ มี2คนมีแบบหลายคน อันนี้ที่นั่งแบบว่ามาหลายคน มีข้างหน้าอีกนะเนาะ คือชอบอะถ่ายแล้วถ่ายอีก โคมไฟโรแมนติกนะจ๊ะ ดีนะเราไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านเดิมอะเนาะ เปลี่ยนบ้าง คือมาปารีสต้องหาที่กินแบบใหม่ๆบ้าง คือตรงนี้ก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่นะทุกคน แต่ว่าห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยไปดู เป็นประตูออก เป็นแบบเหมือนตู้ไอ้คอนเทนเนอร์เนาะรถไฟอะ นะทุกคน อาจ ดื่มไวน์เบาๆ ไม่ต้องแฟดหรอกที่รัก ชนแก้วก่อนสิ ไวน์ชื่ออะไร
Beaujolais.
โบโชเล่ โบโชเล่นะคะ คือไวน์บางอันอะอร่อยเนาะ นุ่มละมุนลิ้น ไวน์บางอันก็กลิ่นแรง ชีสแพ้กับอะไรหวานๆนะ น้ำผึ้งหรือเปล่า
Chèvre miel.
คืออร่อยอะแบบ หิวข้าวเลย หิวข้าวจะกินขนมปัง อุ้ยดัดฟันด้วย คือมันเข้ากันมากเลยอะขนมปังชีสแล้วก็ สลัด อันนี้หน้า แบบไม่ได้ใช้แอป ไม่กินข้าวถูกไหม อร่อย ฝรั่งบอกว่ากินไม่มีความสุขกินแล้วถ่ายรูป ไม่กล้าเช็ดปากเลยอะ คือนางไม่ชอบให้เปิดแฟลชอะ อันนี้อะไรนะ
Escalope milanaise.
เอสคาลอปและนี้
Same. Mais ni Victoria.
อ๋อ วิตาเลียนน้ำหอมไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราจะไปกินนี้เสร็จแล้วก็จะไปไหนต่อ เราไปเย็ด น้ำพกพริกป่นมาใส่เนาะ คือนางจะคอยหั่นเนื้อให้เรา <laughs> แบ่งกันกิน ไป คนมาลองชิมนะ เนื้อลูกวัว อร่อย ชุบแป้งทอด อร่อย คาโบนาร่า ทุกคน สวยมากค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตรงไหน หมดไป 70 ยูโรค่ะทุกคน อร่อย อร่อยจริง คืออาหารบางอันไม่ต้องเยอะมากอะแต่ก็อิ่ม ร้านอาหารที่เราจะไปกินเนาะ <laughs> เรายกเลิก คนเยอะมาก นี่ร้านนี้ ทะเล <laughs> คือ